ไปเบตงมา
กินน่าจะ150จาน กินเผื่อทั้งเดือน กินเผื่อคนทั้งประเทศ
ซีอิ๊วอร่อยมาก
นี่ซื้อเกือบ400เอ้ยเปิ้ลเดี๋ยวกูเอาซีอิ๊วมาแบ่งมึง
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะ
<laughs> ใช่
<laughs> วันนี้กลับมาอยู่ในสตูในรอบหลาย EP เลยเนาะแต่ EP นี้ก็คือการมาคุยก็คือการไปล่อนมาแล้ว แล้วกลับมานั่งคุย
ถูก
อือฮึ
พวกเธอไปไหนมา
ไปเบตงมา
กี่วันกี่วันไปกี่วัน
3 วัน2 คืน
เป็น3 วัน 2 คืนที่ไม่รู้จักคำว่าอิ่มคืออะไร
<laughs> เมื่อกี้เธอ spoil ฉันมาแล้วว่าประมาณกี่เมนูนะที่กินไป
โห100 up เนอะ
เกิน100
100 จานอะ
การไปกินเบตง3 วัน กินน่าจะ150จานอาหาร
มือ
ใน3 วัน กินเผื่อทั้งเดือน กินเผื่อคนทั้งประเทศ กินเผื่อคนดู
วันนี้ฉันอะจะเป็นตัวแทนของคนที่ยังไม่เคยไปเบตง
เพราะว่าทริปนี้เนาะเป็นฉันกับ
แต่ ใช่ฉันไม่ได้ไป
อืม
หลินไปเธอไปไหนอ่ะ
สนุกมาก
มีงานขาวดำที่พิจิตร
อ๋อ เธอติดภารกิจเออ
ใช่ ตอนนั้นว่าไปพิจิตรมา ก็เลยไม่ได้ไปด้วย แต่ก็อยากไปมากนะ เพราะมันดูเป็นแบบจังหวัดที่น่าไปเที่ยวดี แต่ทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยทำข้อมูลเรื่องเบตงเลยเว้ย ไม่ได้อยู่ในหัวเท่าไหร่ ก็เลยจะมาเป็นตัวแทนของคนที่อยากไปเที่ยวเบตง แต่ ขี้เกียจหาข้อมูล ฉันจะเจาะทุกคำถามที่ฉันสงสัยเลยนะ
ขยี้เป็นหุ่นกระแสได้เลย
ได้ <laughs> วันนี้คือพี่หนุ่ม
ใช่
<coughs> มาคำถามแรก เบตงอยู่ที่ไหน
จังหวัดยะลา
ซึ่งเป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ภาพมันน่ากลัวไหมฉันอยากรู้ คือไปแบบเนี้ย คือแบบถ้าไปเที่ยวคนเดียวไปเที่ยวสองคนน่ะมันอันตรายปะ
ถ้าในเบตงไม่เลยคือมันแบบมันสงบมากมันเหมือนเป็นแบบอีกโลกหนึ่งเลยอะ ค่อนข้างวินเทจนะเมืองเบตงอะ
เออ ใช่ วินเทจ แล้วก็เหมือนกันภาพในหัวตอนที่ยังไม่ได้ไปเหยียบที่เบตงแล้วกัน ฉันก็คิดอยู่ในใจ ว่า เอ๊ะมันจะมีลวดหนามไหม มันจะมีรั้วกั้น
อืม
มีพี่ทหาร มีแบบ
มันน่ากลัวไหมอ่ะ
ถือปืนอะ
เออ ใช่ แต่ว่าจริงๆอ่ะ พอไปถึงอ่ะ มันเป็น ฉันว่ามันคล้ายกับ มันเป็นเมือง slow life อ่ะ มันเป็นเมืองช้าๆ เป็นเมืองไม่ต้องแย่งกับใคร เช้ามาคนออกมากินน้ำชา มากินติ่มซำ ควันฉุยๆของหม้อติ่มซำเลย
อืม
แล้วนักท่องเที่ยวเยอะปะ
ส่วนใหญ่เป็นมาเลนะที่ฉันเห็นถ้าสมมุติแบบว่านักท่องเที่ยวแบบคนไทยอะน้อย แต่คนมาเลที่ข้ามมาเที่ยวเบตงอะเยอะ
อ๋อ
อืม ใช่
อันนี้
ทะเบียนที่ ขับมา ก็คือเป็นทะเบียนแบบมาเลย์
อ๋อขับรถมาเที่ยวเลย
เออใช่
ง่ายๆอย่างนั้นเลย
ใช่
เขาข้ามมาได้ไงเพราะว่ามันแบบมันติดกันชายแดนติดกัน
ในฐานะถ้าเป็นคนกรุงเทพไป
อืม
ต้องไปลงเครื่องที่ไหน
อือฮึ ปีนัง
ใช่
แล้วก็เข้ามา
ไกลปะ
คือถ้าคนส่วนใหญ่ ที่ไปเบตงกันซะส่วนใหญ่อะนะเท่าที่ฉันเห็นอะพี่ๆเขาจะไปลงหาดใหญ่ แล้วก็นั่งรถตู้มาเบตง จากที่ฉันเคยสอบถามข้อมูลอันนี้ไม่แน่ใจถ้าชาวเน็ตเคยไปหรือว่าเคยเดินทางรูทเนี้ยพิมพ์มาคอมเมนต์บอกได้เพราะว่าพวกเราลงปีนังเนาะจากปีนังเนี่ยนั่งรถตู้เข้ามาประมาณ2 ชั่วโมง
โอ้
แต่ถ้าลงหาดใหญ่อ่ะ3
ก็ไกลนิดนึงมะ
แต่หาดใหญ่ทางที่จะเข้าเบตงอ่ะมันจะผ่านภูเขาโค้งไปโค้งมาไงบางทีมันก็จะแบบคนเมารถหรือเปล่า
อ๋อแต่เส้นที่เธอไปมันจะแบบตรงๆง่ายๆ
ตรงๆถนนดีมากเรียบๆ
หลับได้เลย2 ชั่วโมง
ใกล้กว่า
ก็เบ็ดเสร็จจากกรุงเทพถึงเบตงใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมง ถึงแล้ว
ใช่ฉันว่ารูทเนี้ยง่ายแล้วก็ถ้าใครเวลาเหลือเที่ยวปีนังต่อก็ได้
อ่ะถามต่อเอาไว้เป็นข้อมูลโรงแรมเป็นไงโรงแรมเยอะป่ะ
เป็นเกสต์เฮาส์มากกว่าเนอะ
แต่ว่าที่เรานอนก็เป็นโรงแรมนะโรงแรมแบบมีลิฟต์มีอะไรแบบดีอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นโรงแรม chain แบบว่า5 ดาวเลยแต่ก็แบบเป็นโรงแรมที่ ดีที่สุดในนั้น คล้ายๆอพาร์ตเมนต์มากกว่า
แล้วถูกนะพูดถึงเรื่องโรงแรมอ่ะพัน
พันนิดๆ
อ๋อเหรอ
ค่าครองชีพที่นู่นถูกด้วย
ห้องแอร์นะจ๊ะ
ห้องแอร์
มีน้ำอุ่น
มีน้ำอุ่นมีห้องแอร์ feel นั้นไปถึงแล้วเราทำอะไรวะ
ไปถึงก็คือแหมไปถึงทำอะไรกิน <laughs> เธอร้อยกว่าจานก็คือเริ่มเลยคือเป็นเมืองที่แบบ มันมีของกินหลากหลายมากเป็นของที่แบบมีเอกลักษณ์ของเขาเลยอะบะหมี่ก็บะหมี่เบตงซีอิ๊วเบตงไก่ก็ไก่เบตง
เขาบอกว่าเบตงอ่ะมันเป็นจังหวัดเล็กๆก็จริงนะแต่อาหารมันขึ้นชื่อไป ทั่วประเทศอ่ะ เช่น
ขอแก้คำผิดเบตงไม่ใช่จังหวัด เบตงเป็น
อำเภอ
ใน
จังหวัดยะลา ตอนแรกที่ฉันไปอ่ะฉันก็คิดว่าเบตงคือจังหวัด
ใช่
เหมือนหาดใหญ่ปะ
ฉันก็คิดแบบนั้น
ใช่แล้วก็เป็นอำเภอนะที่มีป้ายทะเบียนของตัวเอง
อ๋อใช่ใช่เคยเห็นนะ
คือตัวเบตงเองอ่ะไกลเมืองศูนย์ราชการของจังหวัดยะลา มันต้องขับรถนานเพราะอย่างที่บอก2 ชั่วโมงปะ
2 ชั่วโมงด้วยความที่เบตงมันเป็นทางเข้าออกทางเดียวแล้วคืออยู่ในกลางหุบเขาไงมันไกลเขาก็เลยใช้เป็นทะเบียนเบตง
ใช่อีกเรื่องนึงฉันว่าพอหลินพูดเรื่องเนี้ยมันเหมือนค่อนข้างจะเป็นเมืองปิดนิดนึงเนาะ
ปิด
ใช่เหมือนจะเข้าจะออกมันจะต้องมีเหมือนแบบเป็นด่านของพี่ๆที่จะเข้าไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น สิ่งที่ฉันกังวลตอนแรกว่ามันจะน่ากลัวมันจะอะไรอย่างเงี้ยไม่เลย
คือแบบมันมีการกรองคนก่อนเข้าเมืองด้วยป่ะ
feel มีตม.ของตัวเอง
กลับมาเรื่องกินดีกว่า อ่ะไปมา3 วัน 2 คืนร้อยกว่าเมนู ฉันอยากให้เธอไล่มาเลยว่าวันแรกเจออะไรกันมาบ้างอะแบบแต่ถ้ามันเป็น100เมนูมันจะ2 ชั่วโมงวะหรือ
2 ชั่วโมงแน่เอางี้ฉันถามเธอดีกว่าฉันถามเธอกลับในมุมของคนที่ไม่เคยไปเธอคิดว่าเบตงมีอะไรอร่อยบ้าง
คัดมาให้หน่อย อืม ฉันเคยเห็นติ่มซำ
อือฮึ
ติ่มซำ
อืม
แล้วก็ข้าวมันไก่เบตงไหม
อือฮึ
ใช่
แล้วก็เห็นอะไรอีกอะเห็นเจ๊หลินเขาลงอะไรอะกล้วยทอด
วันนี้ยังคิดถึงอยู่
ในระหว่างที่กูยืนกินโจ๊กอยู่กินบะหมี่อยู่
อืม อืม
นี่ยืนกินกล้วยทอดหน้าร้าน แล้วคือเขาเอามาให้ชิมก่อนหนึ่งแมตช์
อืม
สักพักไอ้หลินไปไหนวะแม่งไปยืนสั่งกล้วยกินคนเดียว 30 บาท
เออ ไปแกะสูตร
คนเดียวเลยเหรอ
อร่อยมากคือเป็นกล้วยแขกที่ dip แป้งอ่ะแป้งตัวแป้งมันเหมือน fish and chips มันบางกรอบแล้วตัวกล้วยอ่ะเป็นกล้วยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
ชื่อกล้วยอะไรนะ
กล้วยนางยา
อืม
ข้างในมันจะมีความแบบคล้ายๆน้ำผึ้งอย่างนั้นอ่ะ
เออเออ
อร่อยจริง
อืม บอกชื่อร้านหน่อยบอกชื่อร้าน
ใช่ ขอโทษที่จำชื่อร้านไม่ได้แต่ว่าร้านกล้วยอ่ะจะอยู่หน้าร้านเลดเฮาส์
อืม
กล้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งจริงอย่างที่หลินบอกนะว่ามัน ความ texture กล้วยมันไม่เหมือนกล้วยหอมไม่เหมือนกล้วยน้ำว้าไม่เหมือนกล้วยอะไรเลยที่เคยกินอ่ะ
ไม่เหมือนเลย มันเป็นกล้วยที่แบบว่ามีความสดชื่นอ่ะ
เธอเคยกินกล้วยที่อยู่ในไอ้นี่ปะ ถูกและดีอ่ะกล้วยทอดอ่ะที่เขาจะเสิร์ฟกับไอติมอ่ะ
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อนึกออก
อ่ะเคย
เออมันจะเป็นกล้วย feel นั้นแต่ว่าข้างในอ่ะมันจะมี มันรู้สึกเหมือนคัสตาร์ดเลยอะมึง
อืม
ตัวกล้วยอ่ะ
ใช่มันไม่เละแต่ว่ามัน creamy ไปหมดเลยอะ
ใช่
บวกกับแป้งที่เป็นบาง
อืม
double fry และไม่อมน้ำมัน
ๆอร่อยมาก
ขายเท่าไหร่30 บาท
30 บาท
แล้ว30 บาทนี่คือ full เต็มถุง
โอ้โห
อันนี้แค่กล้วยนะแค่ออเดิร์ฟนะ
เออที่เบตงอ่ะเหมือนเขาบอกว่ามันจะมีการผสมผสานของ หลายคนหลายสัญชาติใช่ไหมมันมีไทยจีนแล้วก็มาเลสิ่งที่พวกเธอไปประสบมามันประมาณไหนเขาอยู่รวมกันยังไงอ่ะ
ใช่ คนที่นู่นจริงๆพูดได้3ภาษานะภาษาไทยภาษาจีนแล้วก็ ภาษาอะไรมาเลปะ
มาลายูป่ะเออ
มาลายู
feel นั้นอ่ะเพราะแบบคนมาเลเยอะเป็นสิ่งหนึ่งที่กูก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมคนจีนเยอะจัง
อืม ใช่พูดจีนแบบจริงจังเลยอะ
อืมเพราะว่าพอพูดถึงสามจังหวัดชายแดนอ่ะภาพในหัวฉันอ่ะมันจะไปนึกถึงแบบพี่ๆชาชักอ่ะ
อืมอืมอืม
เออ
เธอนึกออกไหม
แบบว่าชาวมุสลิมแบบว่า
อืม
เออ
พวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าเหมือนกับบ้านอยู่นะเพราะว่า อากงอาม่านั่งหน้าบ้านเยอะมากเลย
อืมเมืองผู้สูงอายุอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อือหือ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเนาะซีอิ๊ว
ซีอิ๊วอร่อยมาก
มันต่าง
ซีอิ๊วเบตง
จากที่เคยเจอในตามท้องตลาดกรุงเทพยังไง
เขาหมักเองและซีอิ๊วอะใช้ถั่วเหลืองปริมาณเยอะกว่าซีอิ๊วในท้องตลาด
อ
มันืเป็น
ม
สัดส่วนถั่วเหลือง
ซีอิ๊วแบบ งาน craft อะซึ่งฉันกับหลินอะไปโรงงานทำซีอิ๊วที่นั่นเหมือนกัน
อืม
เข้าไปดูว่าวิธีการทำซีอิ๊วเป็นยังไงด้วยความที่เบตงอะดังเรื่องไก่เบตงถูกปะ
อืม
ในนั้นอะก็จะมีไก่เบตงเขาจะมีซีอิ๊วราด
เขาจะมีซีอิ๊วขายของเขาก็คือซีอิ๊วสำหรับราดไก่
เหรอ
กับซีอิ๊วสำหรับกินข้าวต้ม
อืม
อืม
อ๋อ
เออ
อันนี้เผยยี่ห้อได้ไหมเผื่อเป็นของฝากกับกรุงเทพ
เธอ search ว่าซีอิ๊วเบตงก็น่าจะเจอแล้วก็น่าจะถ้าจำไม่ผิดถ้าข้อมูลไม่ผิดนะน่าจะเป็นชื่อว่าซีอิ๊วตาเด็ก เพราะว่าเราสองคนก็ซื้อกลับมาเหมือนกันแล้วถูกเธอ30
ใช่
บาทซื้อของฝาก ฉัน ซื้อประมาณ6 ขวดมั้ง100 กว่าบาท
อ่ะ
ที่นี่ซื้อเกือบ400เฉพาะซีอิ๊ว
ยกลัง
อร่อยก็คือทุกวันนี้ซื้อซีอิ๊วกลับมาก็คือแค่เอาไก่ไปลวกแล้วก็ราดเหมือนละ
อร่อยเลย
ใช่
เรียกว่าทัดเทียมร้านดัง
อ่า
แล้วก็ตอนแรกตอนที่กลับมาจากเบตงอ่ะก็บอกว่าฉันเลยได้ยินเอ้ยเปิ้ลเดี๋ยวกูเอาซีอิ๊วมาแบ่งมึง
อ่า ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะ
<laughs> ใช่
ล่าสุดมาพูดก้อมแก้มก้อมแก้ม
มึงไม่ได้ชอบกินหรอก
มึง
ไม่
โน่นนี่นั่น
ไปบอกว่ามึงไม่ได้เป็นคนทำอาหารเอาซีอิ๊วไปทำไมวะ
<laughs> กันซีนเวอร์
<laughs> การซีนก็คือเดี๋ยวไปซื้อเองก็ได้
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็น specific ของเบตงนอกจากไก่กบ
กบ
กบภูเขา
ภูเขาเบตงกล้าพูดเลยว่า รักกบ
ไม่มันต่างฉันเคยกินแต่กบเมืองกาญใช่ปะคนละแบบใช่ปะ
กบเมืองกาญเนี่ยเป็น
อ่ำ
feel นางแบบ Victoria's Secret ไหมมึง
เออแห้งๆหน่อย
เบาๆแบบรีบๆแต่ถ้ากบเบตงเป็น
อ่า
feel ไหน
ตัวเท่าก้อนหินก้อนหินใหญ่
<laughs> ใหญ่อย่างนั้น
ตัวเท่าโซฟาที่มึงนั่ง
ๆอย่างนั้นอะ
ใช่หรอ
ใหญ่มาก
อุดมสมบูรณ์มากอะ
ใช่
เนื้อสัมผัสน้องจะเป็นยังไงอะ
ลีน มันแบบมันนุ่มมัน
ลีนแต่ไม่สาก
นุ่มแน่น
เหรอ
หลับตากินเนี่ยมึงคิดว่ามึงกินไก่ที่ผ่านการซูวีมาอยู่
อ่า
ไก่เออมันมีความเป็นเนื้อไก่แต่บางทีก็เอ๊ะคล้ายๆปลาอยู่นะเพราะว่ามันแบบมันเนียนมาก
ว่ะ
อ่า
ใช่
อันนี้คือหากินได้ทั่วไปปะหรือว่ามีร้านที่อยากแนะนำ
กบหรอกบเราไปกินที่ร้านโกเอ็กบ้านแดงที่มีกล้วยทอดเมื่อกี้แหละ
อืม อืม
ใช่
แล้วมันจะมีเมนูหนึ่งนะ
เป็นโจ๊กปะ เป็นโจ๊กที่เขาจะทำเอากบไปผัดกับซอสสไตล์สิงคโปร์อะซอสน้ำแดงอะ
รสมากเป็น clay pot อะหม้อดิน
อืม
แล้วเขาจะไปผัดกับซอส base ซีอิ๊วมัน
มันนัวๆ
ใช่มันเค็มมันหวาน
มันเค็มหอมและเผ็ด นิด
ที่เซอร์ไพรส์คือมองด้วยตาเราอาจจะรู้สึกว่ามันน่าจะเค็มกับหวานแค่นั้น
อือหือ
ๆอืม
แต่มันมีความเผ็ดของพริกแห้งที่เขาใส่เข้ามาด้วย
อืม
ดีมากดีมาก
แล้วกินคู่กับโจ๊กโจ๊กคือแบบเนื้อเนียนๆหอม
อ่าฮะอันนี้คือร้านอะไรนะขออีกที
ๆร้านบ้านแดง
ร้านบ้านแดง
ใช่
ใช
อ่าเขาจะมีแต่กบไหมหรือว่าเขามีอย่างอื่นด้วย
่
ดูจริงๆเขามีปลาก็มีไก่
ใช่คือ
อืม
ที่กิน
สมมติว่ายังไม่สามารถปลดล็อกตัวเองได้เธอไปสั่งเมนูเนี้ยเป็นไก่ก็ได้
อืม แล้วมีอะไรอีกที่อยากแนะนำ
ก็ ติ่มซำไหม
เออติ่มซำก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไปเบตงต้องกินปะ
ติ่มซำ ใช่
ร้านดังเลยอยู่ตรงสี่แยกวงเวียนหอนาฬิกา
ใช่ชื่อร้านว่าไทซีฮี
อืม
ไอ้ดิมึงแม่นมาก
อ่า อันนี้คือเขามีอะไรข้างในมั่ง
<laughs> เปิดตั้งแต่ตี 4ได้ก็คือเป็นแบบว่าสารพัดจะติ่มซำมีทุกหน้ามีทุกอย่างพี่กิ๊กเหมือนชอบชาเพราะชาเขา
โอ้
blend เอง
กกโผ
อร่อย
คืออะไร
ชากกโผเป็นชาประจำพื้นเมืองของเบตง เขาเป็นการ blend เอาชาเก๊กฮวยมาผสมกับ
อืม
อืม
ชะเอมมั้ง
เป็นชาใสใช่ปะ
เออใช่ใช่ชาใส
อืมอืม
มันชุ่มคอจริงมึงแล้ว after taste มันมีหวานท้าย
โดยที่ไม่มีน้ำตาลนะ
เสียงอู้อี้อย่างเงี้ย
เออเสียงอูอี้เนี่ยวันเนี้ย
<laughs>
อาจจะต้องการชาอะไรนะก๊กผอ
กกโผ
จะกกโผ
ก๊กโผ
หนึ่งกา เสียงใสเป็นไนติงเกลเลย
เหรอ
พี่กิ๊กเขากินชาหนึ่งกาติ่มซำ
หนึ่งคำเหรอ <laughs> หนึ่ง
จุบหนึ่ง <laughs> ไปนั่งก็ชอบกินชา
จริงมึงกูชอบกินชาร้านนี้แล้วคือในเบตงอ่ะมีก๊กโผทุกร้านแหละแต่ฉันชอบร้านนี้เป็นพิเศษ
อ่า อือหือ
แต่ละร้านเขาจะมีการ blend ไม่เหมือนกันเขาจะมีรสมือไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
บางทีเขาก็จะใส่เก๊กฮวยเยอะบางทีก็จะใส่ชะเอมเยอะแต่ฉันถูกใจที่ไทยซีฮี วันสุดท้ายก่อนกลับนั่งกินชาอย่างเดียว
เสียตังค์ว่าชานี่คือเสียเงินซื้อ
เสียเงินซื้อแต่ก็เติมน้ำได้ 2-3 รอบ
อ่าไม่ได้แบบเสิร์ฟฟรี อืม
แล้วก็เป็นติ่มซำเธอว่าไทยซีฮีเนี่ยเป็นติ่มซำแบบ ราคาสบายกระเป๋า
17 บาทเริ่มต้น
โอ้ถูกนะ
อืม
แล้วก็อย่างที่หลินบอกว่าสารพัดจะติ่มซำ
มีทุกอย่างกระเพาะปลาแบบจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อืม
เฮ้ยเธอไอ้ข้าวเหนียวไก่มันเรียกว่าอะไรเนาะ หน่อไม้ไก่ป่ะ
หน่อไม้ไก่เออหน่อไม้ไก่ก็เป็นถ้าเป็นร้านติ่มซำจะมีหน่อไม้ไก่ทุกที่อ่ะคล้ายๆบะจ่างเป็นข้าวเหนียวแล้วก็มีไก่อยู่ข้างในเวลากินก็กินคู่กับซอสพริกเออซอสพริกที่เนี่ยก็ซอสพริกเบตง
อ๋อเขาทำเอง
ทุกอย่างทำเองคือไม่ซื้อจากเมืองอื่น
เป็น เป็นเหมือนโอท็อปในจังหวัดปะเนี่ยทำทุกอย่างเองกันหมด
ซอสพริกก็จะอร่อย
ใช่เป็นเพื่อนเราที่มีเชื้อสายเป็นคนลูกหลานเบตงก็คือแบบกรี๊ดกราดมากก็แบบมึงกูกินเนี่ยทุกเช้าเลยเอาพอทำให้กินหรือว่าแบบซื้อกินทุกเช้าเลยมันน่าจะเหมือนที่หลินบอก feel บ๊ะจ่างแต่ไม่ห่อ
ใช่แค่เอาไปนึ่ง
อืม อืมอืมอืม
แล้วเขาก็จะใส่มาในถาดติ่มซำนั่นแหละ
อืม
ฉันว่าอันเนี้ยก็ควรลองถ้าไป อะไรฟัน
<laughs>
คล้ายๆเส้นใหญ่เป็นเส้นใหญ่แล้วเหมือนไปคลุกน้ำมันอะไรสักอย่างเอามาใส่กับซีอิ๊วเบตง
อันนี้คือในร้านติ่มซำ
ใช่ทุกร้านติ่มซำจะมี
อ่าฮะ
เส้นใหญ่ซื่อๆเลยมึงอะไรฟันวะ
เส้นเส้นใหญ่ก็หมี่ฟัน
ห่อฝันหรือสักอย่างหนึ่งใครรู้เรื่องพิมพ์มาหน่อยเส้นใหญ่เอามาซอย
<laughs> หมี่ฟัน ใช่แล้วมีงา
แล้วก็
แล้ว
มันดูไม่มีอะไรเลยเนาะ
ไม่โหโคตรอร่อย
เออเออ
ตอนแรกจะไม่กินมองว่าแบบเอ้ยทำไม
มองโบอะ
ไม่มีเนื้อสัตว์เลยอะบางแบบ
อืม
กินแป้งอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่อร่อยมาก
ใช่
อร่อยใส่ซีอิ๊วใส่ซอสพริกอร่อยมาก
อือหือ
ที่พูดมาในหมวดของติ่มซำเนี่ยเธอไปที่ไทยซีฮีได้อยู่ตรงวงเวียนหอนาฬิกา
โอเค อือหือ
แล้วเลยวงเวียนไปเดินลัดเลาะไปให้เธอ ตั้งหลักนะแล้วเธอมองหาธนาคารกรุงไทยและเลี้ยวเข้าไปในนั้นเนี่ย local สุดๆเพราะว่าไทยซีฮีเนี่ยเป็นร้านแบบที่ใครมาก็ต้องเช็คอินเนาะ
อืม
ใช่ก็เหมือนเป็นร้านติ่มซำใหญ่สุดตรงนั้น
ถ้าเข้าไปตรงนั้นอะจะมีสิ่งที่เรียกว่าตลาดล่างตลาดล่างเลยก็จะเป็นแผงที่ กึ่ง food court ตรงนั้นจะมี กระเพาะปลาเจ้าดัง
อืม
อืม
ที่คนมาเลไปต่อคิวกินกันแน่นมากตรงนั้น
แล้วเคยได้กินปะ
แล้วก็มีร้านอาโก
อาโกก็คือติ่มซำอาช่อ
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดเก๊ะ
เก๊กแบบ
เก๊ะ
อ๋อ <laughs> อ๋อเปิดเก๊ะอ๋อ
เป็นแบบเปิดไปเปิดมาเออเปิดเกแล้วนึ่งอร่อยหมูแป้งดีมาก
อร่อยไหม มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันต่างกับที่เคยกินไหม
แป้งเขาจะทำสด หมายความว่าเป็นแป้งน้ำๆเลยแล้วเขาก็เทลงไปในเก๊ะเขา
อืม อืม
เออ
แล้วก็เอาเข้าไปนึ่งแล้วก็มีหมูสับฝุยๆฝุยๆเหมือนหมูสับเวลาเรากินโจ๊กโบราณ
อืม
อันนี้ก็ดีแล้วก็ไก่เบตง
เออ
ไปเบตงไงก็ต้องกินไก่เบตง
อือฮึ
ใช่
ร้านไหนดีแนะนำ
เรากินที่ร้าน
ครัวคุณชายซึ่งครัวคุณชายเนี่ยเป็นร้านอาหารที่มีไก่เบตงให้เรากินเราแนะนำให้ทักไปถามที่ร้านก่อนว่ามีไก่เบตงไหม
ถ้าเป็นไก่เบตงจริงๆมันหากินยากมากอ่ะเออมันเหมือนมันผลิตได้น้อยปะแล้วมันต้องการเยอะอะ
ใช่ ถูกต้อง ระยะเวลาที่เลี้ยงด้วยอะไรด้วย texture ไก่เบตงเป็นไงพี่หลิน
อืม
texture ไก่เบตงหนังมันจะไม่มันเว้ยหนังมันจะลีนๆแล้วแบบเหมือนคล้ายๆแบบ เด้งๆแล้วก็ตัวเนื้อมันจะแน่นกินแล้วคือดูรู้ว่าแยกออกเลยว่าเอออันเนี้ยคือไก่เบตง
อืม
ใช่
จะไม่เหมือนไก่ตอนที่เรากิน
อา
ใช่
แล้วสีมันต่างปะ
สีด้วยความที่เลี้ยงแบบ ธรรมชาติป่ะใช้กับข้าวโพดข้าวอะไรก็สีก็จะแบบว่าออกเข้มๆหน่อย
มันจะเหลืองๆหน่อย
อา
อืม
เลี้ยงด้วยข้าวโพดข้าวสุก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ฉันคิดเอาเองนะว่าพอเขาเลี้ยงระบบเปิดอะตัวหนังเอยหรือว่าตัวเนื้อเอยอะมันจะเด้งมันจะ firm ชั้นไขมันของหนังอะ กับเนื้อมัน
มันบางหนังมันบางมาก
อืม
แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำแล้วมันกรึบมากถ้าเป็นคนที่ชอบกินไก่ไทย
เหรอเออ
ไก่แบบเขาเรียกว่าอะไรไก่บ้านแบบโอ
ไก่บ้าน
s สกูบ้านเราอะที่เรากินกันตอนเด็กๆอะฉันว่าน่าจะชอบไก่เบตง
อืม
จะคนละสไตล์กับสิงคโปร์ที่ชอบกินทุกวันนี้เลย
อืมๆที่มันจะนุ
สิงค่โปร์มันจะเนื้อๆหน่อยเนื้อเต็มคำ
มๆหนังเออ
ใช่แล้วร้านบ้านคุณชายเนี่ยนอกจากไก่เบตงที่เธอสามารถหากินได้แล้วอ่ะอีกอันหนึ่งที่อร่อยมากคือแกงส้มดอกดารา
มันเป็นยังไงวะดอกดารา
ดอกดาหลามันจะแบบเป็นดอกไม้ไฮโซที่ชอบอยู่ในพวกแบบว่าร้าน fine dining โรยข้างบนอ่ะมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัว
อะฮะ
อืม
เออแล้วราคาแพงไหม
ไม่แพงนะฉันจำได้ว่าร้านนี้ราคาไม่ได้แพง
อืม
อืม
รสชาติมันเหมือนแกงส้มพวกเรากินเปล่า
ไม่เหมือน
มันเป็นไง
มันจะมีความหอมดอกดาหลา
ฉันว่ามันส่งความเปรี้ยวขึ้นมานะ
อืม
มันจะมีแบบอโรมาของความเปรี้ยวๆด้วยฉันไม่รู้ว่ามันมาจากดอกดาราไหมกินแล้วสดชื่นมาก
อืม
แล้วก็ผัดมะเขือม่วงหมูสับ
อืม
หมูสับหรือปลาเค็มนะ
ปลาเค็มเป็นหมูสับผสมปลาเค็ม
อืม
อืม
แต่มะเขือม่วงอร่อยมากเลยอะ ที่สุดถั่วงูเขียว
เออใช่ถั่วงู
ถั่วงูเขียว
อ่ะไม่
ถั่วงูเฉยๆมันว่ารากอ่ะน่าจะมาจากถั่วฝักยาว
<laughs> อือฮึ
คล้ายๆกันนะ
อืม
ถั่วฝักยาวถั่วแขกถั่วงู
แล้วมันเหม็นเขียวเหมือนถั่วฝักยาวไหม
ไม่
ไม่
มันกรอบมันอ่อนแล้วก็บ้องมันใหญ่แล้วก็ texture ข้างนอกมันจะหยาบ
อืม
อืม
ใช่ครัวคุณชายนี่แหละ
ๆมี
เป็นอีกหนึ่งร้านที่เธอต้องไป
อา แล้วถ้านึกถึง ถ้าฉันนึกถึงบากุเตะอะมีแนะนำไหมเป็นเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดเขาปะหรือไม่เกี่ยว
ก็มี
ใช่เป็นหนึ่งในเมนูของ มื้อเช้าที่เขากินกันคู่กับติ่มซำดีกว่า
อือหือ
เออ
แสดงว่ามันน่าจะอยู่ในร้านติ่มซำทั่วไปเหรอหรือว่าพวกเธอมีร้านอยากแนะนำปะ
สุจินโภชนา
เออ
ไม่ได้มีแค่บากุเต๋เขารวมหลายๆอย่างเลยหมี่เบตงก็มี
อืม
บากุเต๋ก็มีคือเธอแวะเข้าร้านเดียวอ่ะเธอสามารถที่จะกินได้ทุกอย่าง
อืม
เมื่อกี้ฉันได้ยินคำว่าเบตงเนี่ยหมี่เบตงคืออะไร
บอกแล้วเบตงเป็นอะไรที่แบบทุกอย่างทำเอง
อืม
มีเบตงนึกถึงเส้นราเมงเนาะ
อืม
โอ
มันจะก้ ลมๆสีเหลือง
อืม
อือหือ
มีความนุ่มเด้ง
มันจะอยู่ในทุกเมนูเส้นของเขาเหรอ
กรึบ
มันจะอยู่ในพวกแบบร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะใช้บะหมี่เบตง
อืมซึ่งถ้าไปเบตงอ่ะมีสองอย่างให้ต้องไป
อืม อืม
หนึ่งหมี่หนำหมี่หนำเนี่ยมันคือร้านบะหมี่เบตง
อืม
ที่ท็อปปิ้งเนี่ยจะเป็นลูกชิ้นเนื้อ
อืม
เป็นเนื้อตุ๋น
อือหือ
ซึ่งเนื้อตุ๋นเนี่ย limited เวอร์ เธอต้องรีบไปให้เร็วเพราะไอตัวเนื้อตุ๋นเนี่ยเขาจะทำน้อย แล้วก็ลูกชิ้นเนื้อ
อืม อือหือ
ที่น่าจะตีเองฉันพูดได้ว่าหมี่หนำเนี่ยเป็นชิโอะแห่งเบตงถัดไป บะหมี่เบตงอีกสไตล์ที่พี่หลินกำลังจะพูด
อืม
เป็นแบบน้ำใสบะหมี่เนื้อแล้วก็ในร้านเนี้ยมันจะมีเต้าหู้ที่อร่อยมากก็เป็นเต้าหู้จากเบตงเหมือนกัน
เต้าหู้เบตง หน้าตามันเป็นยังไงลักษณะมันเป็นยังไง
เป็นเต้าหู้ขาวเนี่ยแหละแล้วเขาก็เอามาตัดเป็นสามเหลี่ยมแต่เต้าหู้มันมีความหอมมากเลยเนาะ
ใช่
มันหอมแบบไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดเนี้ยกลายเป็นว่าเต้าหู้เบตงอ่ะกินได้ทุกร้านเลยแม่อร่อยทุกร้านเลยอะ
อ๋อเหรอ
ใช่ ไอหลินบ้าเต้าหู้เบตงมากคือต้องบอกว่าเต้าหู้เบตงอ่ะเป็นเต้าหู้ขาวที่มีสองแบบก็คือเป็นแบบทอด
อือหือ อืม
กับแบบนึ่ง
อือหือ
ถ้าแบบนึ่งก็คือผ่าตรงกลางเอาหมูสับตรงยัดไส้ตรงกลางแล้วเอาไปนึ่งกับอีกแบบหนึ่งที่ผิวจะเหลืองๆหน่อย
อืม
ก็เหมือนกันมีหมูสับตรงกลางแต่เอาไปทอด
อ่าอันไหนอร่อยกว่ากัน
ทั้งสองแบบอร่อยหมดกินได้หมด
ได้หมด นะ
ได้หมดได้หมด
แค่เอาเต้าหู้มากินกับซีอิ๊วก็อร่อยแล้วอะ
อืม
ใช่ใช่แล้วเจ๊หมุยเนี่ยนะ เป็นเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
น่ากินจังเส้นมันดูแบบใส่ถั่วด้วยเหรอ
ใช่
อืม
คลุกซอสเบตงปะ
คลุก ซอสเบตง
ซอสเบตง
เรียกว่าสารตั้งต้นของหมี่คลุก
เฮ้ย อันนั้นเหมือนไอ้นั่นเลยโอเด้งอ่ะเหมือนแบบ feel โอเด้งว่ะเออ
เออเออเออใช่ feel โอเด้ง
อร่อยใช่แล้วน้ำซุปคือแบบสดและสว่างเลยอะอร่อยมาก
อื
อืมอืม
ม แล้วทีเนี้ยด้วยความฉันเป็นคนเก๋ใช่ปะพวกเธอพูดแต่ร้าน OG ฉันอยากจะไปเช็คอินคาเฟ่มีไหม
ฟาร์มโกโก้คุณโช
เออ
อ่ะฮะมีอะไรพิเศษไง
อืม เขาเป็นฟาร์มที่เขาทำโกโก้เองอ่ะมีไร่โกโก้เองเลย
กูก็เบตงอยู่ปะเนี่ย
โกโก้เบตง
โกโก้เบตงฉันกับพี่หลินได้มีโอกาสกิน
ฝักสดๆของโกโก้
ฝัก โกโก้เขามีขายเหรอหรือเขาให้เธอชิมเฉย
อร่อย เขาให้ชิมมันเปรี้ยวหวานอร่อยเนาะนุ่มๆ texture มันจะคล้ายๆมังคุดแต่มันสดชื่นกว่านะ
ๆอืม
ไม่มีกลิ่นโกโก้เลยอะมันเป็นผลไม้โซนเปรี้ยวหวาน
ใช่
อืม
ที่เรากินโกโก้กันจริงๆอ่ะมันคือเมล็ดข้างในที่ตากแห้ง
แต่ผลมันอะเราไม่ได้กิน
ใช่
แต่อันนี้พวกเธอกินผลมันที่มันเป็นเนื้อที่ไม่ได้อยู่ในเม็ดอ๋อ
อืม
มันจะกึ่งๆน้อยหน่าแต่ไม่ใช่
อ่าฮะ
หน้าตาเหมือนน้อยหน่าแต่ว่ามันจะคล้ายๆกับนั่นแหละที่พี่หลินบอกมังคุดฟาร์มโกโก้ก็ฉันว่าเป็นอีกที่ที่ควรแวะไปถ้าอยากได้อะไรชิคๆ
มังคุด
cool ๆเก๋ๆเนาะ สุดท้ายและเป็นของแรงและห้ามพลาด
มีเฉพาะที่นี่เท่านั้น
เบตงอีกแล้วอะมาพูด
ปลานิลสายน้ำ
น้ำธรรมดาไม่ได้สายน้ำไหล
คืออะไรอะ
เป็นปลานิลที่เลี้ยงจากต้นน้ำบนภูเขา
ปลานิลที่มึงเห็นตลาดแถวบ้านมึงตัวเท่าไหร่
เออ
กิโล
40-50 บาทป่ะ
ขนาด
ไม่รู้ไม่เคยซื้อเอง
ต้องนี้ไหม
เออประมาณเนี้ยใช่
ปลานิลเบตงตัวเท่านี้
เล็กๆหน่อย
มึงเคยเห็นรูปที่เขาอุ้มกันปะ
ต้องโอบเหรอ
ไม่ต้องอบ
ไซส์แซลมอนอะไซส์ปลาแซลมอนอะ
5 โลปะ 5 โลไหม
5 โล
เพราะว่าเขาอุดมสมบูรณ์ป่ะวะมันเลยได้ปลาแบบนั้นหรือว่ามันเป็นพันธุ์ของมันวะ
อุดมสมบูรณ์ด้วยแล้วก็น้ำมันสะอาดด้วยเนาะ
ถึงขั้นที่ว่าฉันกินเป็นซาชิมิได้
ว้า จริงดิ
ใช่คือเมื่อก่อนอ่ะเขาก็ขายปลานิลธรรมดาเป็นปลาจุ่มจิ้ม
ใช่
อืม
จุ่มอะไรอย่างเงี้ยพักหลังพอการท่องเที่ยวมันเริ่มบูมมากขึ้นพี่บิ๊กที่เราไปทริปกับเขาอ่ะก็ไปสอนวิธีทำอิเคจิเมะ
อืม
รีดเลือดออก
อืม
ปลาของญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยได้ลองกิน มันหวานนะมึงแล้วก็ตัวปลานิลสายน้ำไหลที่เราได้กินอ่ะเหมือนเขาเอาไปเอชมาด้วย
อืม อืม
อืม
เนื้อมันจะ firm มากขึ้น
อ่า
ถ้ามีโอกาสได้กินนะควรจองก่อนเหมือนกันร้านนี้จะได้รู้ว่าเฮ้ยเราอ่ะ อยากกินปลาไซส์ไหนอยากกินเป็นชาบูไหมเพราะว่าฉันไปอ่านใน Google มาเหมือนคนที่ไม่ได้จองก่อนแล้ว walk in ไปอ่ะจะค่อนข้างรอนานเพราะว่าหนึ่งเป็นปลาที่อยู่ในที่เขาเลี้ยง
อืม
ใช่
สั่งปั๊บเขาถึงจะเอาขึ้นมาทำ
อ๋อเหรอ
ก็คือจับเป็นๆแล้วก็คลุกให้เลย
อ๋อ ชื่อร้านว่าอะไร
โกงิวปลานิลใส่น้ำ
อืม
ไหล
ไหล
<laughs> ต้องไปใส่น้ำไหลด้วย
<laughs>
ขอขยายความเพิ่มอีกนิดนึงว่าคำว่าสายน้ำไหลเนี่ยอย่างที่หลินบอกก็คือน้ำที่มาจากภูเขาแล้วไหลลงมาอีกอันหนึ่งก็คือว่าไอสาหร่ายเขียวแกมน้ำเงินเนี่ยปลามันกินเป็นอาหารพอกินเข้าไปอ่ะทำให้มันมีกลิ่นดินแต่ว่าเหมือนน้ำที่เบตงอุณหภูมิมันเย็นมาก
อือฮึ อืม อืม
แล้วความเย็นของอุณหภูมิน้ำอ่ะทำให้ไอสาหร่ายเขียวแกมน้ำเงินเนี่ยมันเจริญเติบโตไม่ได้ปลาก็เลยไม่มีกลิ่นดิน
อ่า
มันสดมากอะไรอย่างงี้ใช่กินได้ทั้งแบบชาบู
อือฮึ
ผัดพริกไทยดำผัดสามรสทอดกระเทียม
ทำได้ทุกเมนู
หรือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านห้ามพลาดก่อนจะปิดคลิปฉันอยากให้เธอแบบ แจกวาร์ป ร้านที่ ควรไปจริงๆคนละหนึ่งร้านพูดชื่อออกมาเลย
ฉันพูดเลย
อืม
เจ๊หมุย
เจ๊หมุยนะห้ามพลาด
สำหรับฉันคือเจ๊หมุยเท่านั้นไปกินแค่เต้าหู้กับบะหมี่แห้งแล้วใส่พริกเผาเยอะๆใส่ถั่วเยอะๆ
จบ
เด็ดขาด
ดูเป็นเมนูง่ายๆเนาะ
อืม
ของพี่หลินน่ะ
ก็ ปลานิลใส่น้ำไหลกงอยู่ มันหากินที่จังหวัดอื่นไม่ได้ต้องที่นี่เท่านั้น
โอเคสำหรับคนดูใครที่เคยไปเนาะอยากมีร้านไหนแนะนำก็พิมพ์กันเข้ามาได้เผื่อแบบสองคนนี้ก็ยังไม่ได้ไปเหมือนกันก็นี่เผื่อมีโอกาสตามไปก็จะได้ไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็ไปตามได้เอามาขิงเขามั่งตอนนี้ไปเป็นแบบผู้รับฟังอย่างเดียว วันนี้ทริปเบตง
เบตง 3 วัน 150 เมนู ลากันไปก่อนที่ตรงนี้เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปตะลุยอะไรพูดถึงอะไรเจอกันทุกวันพฤหัสที่ช่อง Everyday Podcast ค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
อุ๊ยกดไลค์หรือเปล่า
กดไลค์ยังพี่กดไลค์ดูหน่อย
กดหน่อยนะ
<laughs>